สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ วันนี้จึงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดแขกสีลม หรือวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะคะ ซึ่งมาที่ถนนสีลมทั้งทีเนี่ยวันนี้จูนจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประวัติของถนนสีลม รวมไปถึงนะคะ มาสักการะที่วัดแขกสีลมกันด้วยโสภิรัชญาพามูค่ะ
ใครที่รู้จักถนนสีลมคงจะทราบดีว่าที่นี่มีชุมชนชาวต่างชาติมาตั้งถิ่นฐานและประกอบอาชีพค้าขายหรือทำงานรับจ้างอยู่เป็นจำนวนมากมาเนิ่นนานแล้ว โดยเฉพาะชาวอินเดียทำให้ถนนสีลมกลายเป็นย่านธุรกิจการค้าที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สี่ ตอนที่ถนนสีลมเพิ่งจะเริ่มสร้าง เดิมทีมีชื่อว่าถนนขวาง เพราะเป็นถนนที่มาจากคันดินที่เกิดจากการขุดคลองเพื่อใช้เชื่อมต่อระหว่างคลองบางรักกับคลองถนนตรง ลักษณะเป็นทางขวางจึงเรียกว่าถนนขวาง ต่อมามีชาวต่างชาติได้นำเครื่องสีลมซึ่งใช้สำหรับการวิทน้ำมาตั้งที่ถนนขวาง ดูโดดเด่นสะดุดตาท่ามกลางทุ่งนารายรอบ จากชื่อถนนขวางจึงถูกเรียกว่าถนนสีลม จนมาถึงครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างถนน จึงมีพระบรมราชโองการให้ตัดถนนสามสายขึ้น ได้แก่ถนนเจริญกรุง ถนนหัวลำโพง และถนนสีลมซึ่งถนนสีลมได้ตัดผ่านสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของชาวอินเดีย อย่างวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขก วัดในศาสนาฮินดู ทำให้ถนนสีลมเป็นเส้นทางสำคัญในการประกอบพิธีกรรมเก่าแก่ ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพระเวท คือพิธีนวราตรี ซึ่งจะมีการอัญเชิญองค์เทวรูปพระแม่อุมาเทวี และเทวรูปองค์อื่นๆ ออกมาแห่นอกวัดในบริเวณสีลม โดยแต่ละปีจะมีผู้ร่วมชมงานออกมารอรับพิธีเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ต้องมีการปิดกั้นการจราจรของถนนสีลมกันเลยทีเดียว วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขก สร้างขึ้นโดยชาวอินเดียจากรัฐทมิฬนาดูทางตอนใต้ของประเทศอินเดียที่อพยพเข้ามายังประเทศไทย เพื่อไว้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการประกอบพิธีกรรม เดิมเป็นเพียงศาลาขนาดเล็ก มีชื่อว่าศาลาศรีมรีอัมมัน ต่อมาจะมีการสร้างโบสถ์และนำเทวรูปพระแม่ศรีอุมาเทวีจากประเทศอินเดียมาประดิษฐานค่ะ เมื่อเดินผ่านซุ้มประตูเข้ามาจะพบกับโบสถ์ประธาน ภายในประดิษฐานเทวรูปสำคัญ ได้แก่พระศรีมหาอุมาเทวี พระขันธกุมาร และพระพิฆเนศวร ที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย ศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งวันนี้โสภิรัชญาจะพามามูกันค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็เดินเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อของบูชานะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหลังจากที่เราได้รับของบูชามาแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมอบการ์ดมาให้เราด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นเทพองค์เทพต่างๆ ของวัดแห่งนี้นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจูนได้เป็นพระแม่อุมาเทวีมาให้บูชานั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวจูนนะคะ ขอเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ โชคดีเหมือนอย่างที่จูนโชคดีที่วันนี้ได้เข้ามาสักการะค่ะ
ในถาดเครื่องบูชา ทางวัดจะแนบแผ่นภาพองค์เทพเทวะของศาสนาฮินดูไว้ที่ถาดเครื่องบูชาทุกชุด เชื่อว่าหากได้รับแผ่นภาพเป็นเทพองค์ใด เทพองค์นั้นจะประทานพรให้ค่ะ เช่น ได้แผ่นภาพพระแม่อุมาเทวี หมายถึง ประทานเกียรติยศ ชื่อเสียง ความมั่นคง และบารมี ได้แผ่นภาพพระขันธกุมาร หมายถึง ประทานภาวะการเป็นผู้นำ การตัดสินใจที่ถูกต้องแม่นยำได้แผ่นภาพพระแม่ลักษมี หมายถึงประธานโภคทรัพย์ ความมั่งมี โชคลาภ สิริมงคล และความรัก เป็นต้น โดยแผ่นภาพเหล่านี้ได้ผ่านพิธีกรรมจากทางวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมาะแก่การเก็บไว้บูชา เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง สำหรับการขอพรพระแม่อุมาเทวี ซึ่งเป็นองค์ประธานของวัดแขก ให้ขอในเรื่องความรักสมหวัง การงาน การเงิน และความสำเร็จ พระพิฆเนศให้ขอในเรื่องของความสำเร็จขอพรได้ทั้งเรื่องการงาน การเรียน การสอบ โชคลาภ ครอบครัว และความรัก พระแม่ลักษมี ขอพรเรื่องความรัก ขอให้มีความรักที่ดี การค้าขายดี พระแม่กาลี ขอพรให้คุ้มครอง ปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆ พระขันธกุมาร ขอพรในด้านความกล้าหาญ หรือขจัดความกลัวในใจ ขอให้คุ้มครอง หลังจากอธิษฐานขอพรแล้ว ให้นำถาดเครื่องบูชาเข้าไปถวายภายในเทวาลัย โดยพราหมณ์จะเป็นผู้สวดทำพิธีเมื่อเสร็จพิธีแล้ว พราหมณ์จะมอบของถวายในถาดบูชาบางส่วนกลับมา ให้เรานำกลับไปเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ และสิ่งควรรู้ก่อนมาวัดแขก นอกจากแต่งกายสุภาพแล้ว ห้ามนำของคาว หรือเนื้อสัตว์ทุกชนิดเข้ามาในบริเวณวัด เพราะชาวฮินดูถือเรื่องนี้มาก เวลาอธิษฐานขอพรห้ามบนกับเทพ เพราะการขอเพียงพอที่พรจะสำเร็จผลแล้วของถวายในถาดที่พราหมณ์มอบให้หลังเสร็จพิธี หากเป็นของรับประทาน ห้ามนำไปถวายพระ หรือวางหน้ารถ เพราะถือเป็นของที่ลาแล้ว และอย่าลืมหมั่นทำความดี ละเว้นความชั่ว จะทำให้พรที่ขอ ผ่านการพิจารณาจากองค์เทพได้เร็วขึ้นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างกับโสภิรัชญาพามูใน อี พี นี้ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและติดตามเรื่องราวมูมูไปกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ